สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การล้างเตารีดเบื้องต้นนะครับการทำความสะอาดในส่วนของตัวเตารีดเบื้องต้นนะครับผมพวก ล้างในส่วนของตัวคราบตะกันนะครับ คราบหินปูนนะครับผม ที่เวลารีดผ้านะครับแล้ว รีดผ้าขาวเป็นผ้าสีประมาณนี้นะครับผม มีเศษตะกันอะไรออกจากตัวหน้าเตารีดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับผม เรานำกวดพลาสติกนะครับกวดอะไรก็ได้นะครับกวดน้ำโค้กน้ำสไปซ์อะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นกวดพลาสติกนะครับ นำฝามานะครับผมแล้วเจาะรูที่ฝานะครับ ตรงกลางนะครับผมสายตะปูหรือสายอะไรก็ได้นะครับผมเจาะรูนะครับให้เป็นรูตรงกลางนะครับ แค่รูเดียวพอนะครับผม ตรงกลางนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับ เตารีดนะครับผม ที่เราจะทำการล้างนะครับ ทุกยี่ห้อ ทุกแบรนด์นะครับ ที่เป็นเตารีดไอน้ำแยกหม้อต้มนะครับ ทำการล้างเครื่องเบื้องต้นเหมือนกันหมดนะครับ รุ่นที่มีหม้อต้มนะครับ ให้เปิดจุกในส่วนของตัวหม้อต้มออกก่อนนะครับ กรอกน้ำเข้าไปในหม้อต้มนะครับ กรอกให้เต็มหม้อต้มเลยนะครับผม แล้วหมุนนะครับผมให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับเติมน้ำลงในแท้งนะครับ เอาพอประมาณนะครับผมสายสำหรับรองเครื่องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะครับ รอเครื่องผมใช้งานก่อนนะครับ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทำการกดปุ่มจ่ายไอ้น้ำนะครับ น้ำก็จะรั่วมาในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ ตรงนี้คือการล้างจากภายในนะครับผมก็คือไล่ตั้งแต่หม้อต้มมายันตัวสายนะครับมาถึงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ จะทำการล้างนะครับผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับผม จนกว่าน้ำในส่วนของตัวหน้าเตาจะหายหยดนะครับ นี่คือคราบสกปรกนะครับผมที่ออกมาจากในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ ทำการล้างไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าในส่วนของตัวหน้าเตานะครับผมจะหายสกปรกนะครับ รอสักพักก่อนนะครับ ให้หน้าเตาร้อนก่อนนะครับ เราจะนำในส่วนของตัวกวดน้ำนะครับผมที่เราเจาะรูไว้นะครับได้ใส่น้ำเปล่านะครับใช้น้ำเปล่านะครับผมหรือน้ำประปาอะไรก็ได้นะครับใส่ในขวดนะครับ เอียงประมาณ 45 องศานะครับ ทำการสีดลงนะครับ ที่ตัวหน้าเตานะครับ นี่คือล้างจากภายนอกนะครับเดี๋ยวทำการกดช่วยด้วยนะครับ เวลาใช้งานเสร็จนะครับผม ควรล้างสัปดาห์ละครั้งนะครับ ถ้าทิ้งไม่นานนะครับผม 3-4-5 เดือนนะครับ ในส่วนของตัวตะกันคราบหินปูนนะครับผมจะมาเกาะอยู่ที่หน้าเตานะครับ ทำให้ล้างออกลำบากนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่เคยล้างเลยนะครับผมทิ้งไว้เป็นปี2ปี ประมาณนี้นะครับผม เวลาล้างนะครับจะล้างได้ประมาณ 50-60% นะครับไม่ได้ 100% นะครับในส่วนนี้นะครับ น้ำที่ใช้ในการเติมในส่วนของตัวเตารีดนะครับผม แนะนำให้เป็นน้ำประปาก็ได้นะครับผมแต่ผ่านเครื่องกรองหน่อยนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในส่วนของตัวน้ำที่มีแร่ธาตุเยอะนะครับผมพวกน้ำสิงนะ พวกน้ำดื่มตามเซเว่นไม่แนะนำนะครับผม มันดีต่อสุขภาพคนครับแต่ไม่ดีกับตัวเตารีดนะครับ ถ้าเราล้างไปสักพักหนึ่งนะครับผมในส่วนของตัวหน้าเตายังสกปรกอยู่นะครับผม ให้เราทิ้งเครื่องไว้ก่อนนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม รอในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมให้หายร้อนก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิดจุกตรงหม้อต้มนะครับผมเติมน้ำเข้าไปใหม่ให้เต็มนะครับผม ทำซ้ำๆนะครับผมประมาณ 4-5 รอบนะครับผม แล้วเราก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าเตาที่ใหม่ขึ้นนะครับผมคราบตะกรันอะไรก็ จะหมดไปประมาณ 80% นะครับ แนะนำนะครับผมก่อนการใช้เตารีดทุกครั้งนะครับผม ให้เปิดจุกข้างหม้อต้มนะครับผมและเทน้ำทิ้งก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับผม ผมก็จะทำการล้างอย่างนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าในส่วนของตัวหน้าเตานะครับผม จะหายสกปรกนะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม